เมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จเอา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  บะหมี่โคลาแฟนตาเป๊ปซี่ พี่พี่เพื่อนเพื่อนถามว่ามีไหมมีครบหมด แล้วทำไมเขาแต่งเพลงมาอย่างนั้นพี่ศรีก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปถามคนแต่งทำไมต้องแต่งอย่างนั้นเดี๋ยวนี้นะน้ำมันหอยน้ำมันพืช ไปถึงนู่นบนเขายอดดอยสูงนู่น ถามใครเอาไปก็คนไปนี่แหละเอาไปด้วย นี่ค่ะพี่ๆเพื่อน ผักยอดงามๆใครอยากกินผักสดๆบ้านพี่ศรีเก็บแล้วก็เอามาแกงแบบพี่ศรีแบบนี้นะคะไม่ต้องร้อนใจยังไม่รีบขึ้นไลฟ์ไปเก็บผักใหม่ๆมาโชว์ให้พี่ๆเพื่อนๆแต่ไม่ได้พาพี่ๆเพื่อนๆเข้าสวนแค่นั้นเองค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะเก็บยอดมาใหม่ๆแบบนี้ล้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็มีชะอมชะอมก็เอาในบ้านนี่แหละเราก็เก็บของเราเราจะเก็บของใครเพราะเราปลูกไว้กินเองนี่พี่ๆเพื่อนๆ นี่บ้านพี่ศรีวันนี้เขาเอิ้นแกงผักรวมแกงผักพื้นบ้านใส่ปลากระป๋องนะคะพี่ๆเพื่อนๆทำไมเธอทำเป็นละ Sribal เอ้าฉันสมมุติเอา สมมุติว่าทำเป็นสมมุตินะคะสมมุติสมมุตินะคะสมมุติมาบ้านพี่ศรีไม่ต้องซีเรียสค่ะมีคนบอกว่าอ่า เธอทำกับข้าวให้ใครกินก็ดิฉันกินเองค่ะถึงแม้สีสันจะไม่สวยงามนะคะพี่ๆเพื่อนๆเราก็ทานของเราได้เราทานเอาประโยชน์นะคะเอาสุขภาพค่ะพี่ๆเพื่อนๆเป็นบุญของคนเหนือที่เกิดมาแล้วได้กินผักที่ตัวเองปลูกแล้วก็ เป็นผักปลอดสารพิษ นี่พี่ๆเพื่อนๆ อ้าวทำไม Sribal เธอมาเธอทำไมเธอไม่กินไปไปกินอาหารทะเลปลามงปลาหมึกพี่ๆเพื่อนๆจ๋ากินมาหมดแล้วค่ะ กั้งเกิ้งตัวเป็นพันก็กินมาแล้ว ตอนนี้ถึงวัยที่เราจะต้องมาทานผักพื้นบ้านค่ะพี่ๆเพื่อนๆน้องกาซ่าบอกว่า น้องยงบอกว่าคุณหมื่นคุณหมื่นขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคนเหนือคนลำปาง คนลำปางทำไมไม่ไม่คุยลำปางล่ะคะอ๋อ อยากได้ยินภาษาเหนือแหละ สวัสดีเจ้าพี่ๆเพื่อนๆที่ฮักทุกท่าน วันนี้นะเจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอด Sribal หนึ่งเก้าสามคนลำปางนะเจ้าจะมาเนี่ยกินนะเจ้ามาแกงผักนะเจ้าเออแกงอาปลากระป๋องเจ้าปลากระป๋องกระป๋องกระป๋องปลาอยู่ในกระป๋องนะเจ้าจะมาแกงกับเอ่อผักพื้นบ้านที่ Sribal ปลูกนะเจ้ามาเรามาเด็ดผัก พี่ๆเพื่อนๆแกงไม่ยากแต่ตอนล้างผักนี่แหละ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆมีดไม่ทันใจนะคะเอามือนะคะนี่ค่ะ การที่เราเป็นแม่บ้านนะคะเห็นไหมน้องยงน้องยงเริ่มเก่งทำครัวเก่งน้องยงเป็นคนที่สมองไวมากนะคะพี่ไม่ได้เข้าใจว่า น้องยงปัญญาอ่อนนะคะ คือถ้านางอยากทำอะไรนางต้องทำให้ได้นางอยากกินอะไรนางนางต้องได้กินนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ต้องต้องใช้คำว่านางเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะแล้วก็มีมดดำนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะยาฆ่าแมลงไม่มีแต่มีมดดำค่ะเราจะแช่ผักทิ้งไว้อันนี้ยอดฟักข้าวนะคะที่เราปลูกไว้นะคะ นี่พี่ๆเพื่อน ยอดฟักข้าวงามไม่งามก็ดูเอาเองนะคะนี่ค่ะ ยอดฟักข้าวสวยงามมากพี่ๆเพื่อนๆยอดฟักข้าวเรากินแต่ยอดกับใบนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่เด็ดเอายอดแบบนี้ใส่ลงไปแล้วก็เอาใบเลาะๆแบบนี้เหมือนผักตำลึงนะคะ พี่ดาพี่ดาพี่ดาน้องดาสวัสดีค่ะน้องดา I love you อ้าวลืมลืมบอกครับ เศรษฐีหมื่นล้าน I love you น้องยง I love you ไอ้สมบูรณ์ I love you เอ้า love หมดเลยเหรอน้องกาซ่า I love you love หมดทุกคนค่ะพี่ๆเพื่อนๆแหม พี่สีแล้วเมื่อไหร่จะได้กินวันนี้แหละค่ะจะรีบไปไหนจะรีบไปไหน เอ่อ มามาดูอะไรนะการ์ตูนเรื่องหนึ่งอ่ะจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนรอก่อนนะครับอันนี้ไม่ต้องรอนะคะอันนี้ทำไปด้วยนะคะพูดไปด้วยทำไปด้วยนะคะ ผักอีตูเราก็เก็บเอาในบ้านทุกอย่าง แล้วเธอลงทุนอะไรบ้าง Sribal เอ้า คุณจะรู้ได้ยังไงว่าดิฉันไม่ลงทุน โอ้โหก็